60 วินาทีง่ายๆ ทำไมคุณต้องใช้ SIM2Fly ทริปเอเชียหรือยุโรปก็มั่นใจในสัญญาณอินเทอร์เน็ต แรงถึงใจไม่มีสะดุด ใช้ง่ายง่ายๆ แค่เสียบซิม แล้วตั้งค่า Data Roaming บนโทรศัพท์เป็น on ก็เล่นเน็ตได้ทันที มั่นใจชัวร์แชทไลน์ไม่หาย ข้อมูลอยู่ครบ และที่สำคัญไม่ใช่ลูกค้า AIS ก็ใช้ได้ SIM2Fly เอเชีย ออสเตรเลีย ถูกสุดๆ เพียงวันละ 50 บาท และเบาๆ แค่วันละ 60 บาทสำหรับยุโรปและอเมริกา ให้คุณเล่นเน็ตแรง non-stop เต็มสปีดสูงสุด 4 GB จะไลฟ์ แชท อัพรูป หรือดูแผนที่ก็ไม่มีสะดุด เก็บซิมไว้ใช้ทริปหน้าก็ได้ แพ็กเสริมเน็ตโรมมิ่งประหยัดกว่าเดิม หาซื้อก็ง่ายๆ ได้ที่ AIS Shop ทุกสาขา ร้าน Family Mart ที่ร่วมรายการ หรือสะดวกสุดๆ สั่งผ่าน AIS Online Store จัดส่งถึงที่ภายใน 3 วัน SIM2Fly ซิมโรมมิ่งสุดประหยัด ทริปไหนก็สนุก เน็ตแรงถึงใจ เน็ต non-stop เต็มสปีดไม่มีสะดุด ซื้อได้ใช้ง่าย แม้ไม่ใช่ลูกค้า AIS